ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ช่องครัวกระต่าย ฮัลโหลฮัลโหล everyone, how are you today? Today Thursday. Good. Home now, finish work and welcome กระต่าย Kitchen. Good. Good weather now, very very lovely today weather, no rain, no snow and have sun, very good, little bit warm and little bit cooler. มื้อนี้อากาศดีจ้าฝนบ่ตก no อากาศบ่หนาว อากาศดีจ้าแต่ว่าเย็นนิดหนึ่งเย็นนิดหนึ่งแล้วก็อุ่นนิดหนึ่งบ่อุ่นหลาย อุ่นๆร้อนๆอุ่นๆแล้วก็เย็นๆนิดนึงจ้าอากาศดีมื้อนี้อยากให้อากาศดีแบบนี้ทุกมื้อเนาะจะได้ปลูกผักกิน I hope good sun same today every day because I want to take tomato, chili, cucumber and long bean and everything for Thai food, eat food. I hope, but not sure, not believe for about weather. I not believe. Today good, what about tomorrow? Maybe rain. Up to weather, I don't know. <laughs> Okay, home now also okay for me again. I like Pepsi. When finish work and come back home and drink Pepsi, good for body. Yes, cheat everyone happy day, happy finish work, happy Thursday, happy drink Pepsi. Cheat, you believe me? Pepsi. Lovely, lovely Pepsi. โอเค มื้อนี้มาเฮ็ดอย่าเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมู I have to make Thai spicy bamboo shoot with pork, but spicy, I like spicy. Okay, come on, look. สดมะม่วเด้อจ้ะมะม่วของคนไกลบ้านจ้ะผักพอดหมูลวกไว้บ่ลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้เด้อจ้ะแล้วแต่จ้ะแต่ว่าลวกไว้ดีอัน pork and bamboo shoot, chili, ดิน spring onion, Basil แล้วใส่น้ำปลาใส่ก็ได้ได้จ้าแล้วแต่เด้อ รสดี น้ำยานาง น้ำย่านาง need number one น้ำย่านาง แล้วก็ปลาแดกจ้า fish sauce, fish sauce, salt and sugar and curry chili น้ำพริกจ้ะ Curry have coriander lemongrass garlic onion แล้วก็ใบมะกรูดน้ำเด้อจ้าใบมะกรูด Easy for me curry, okay, and chili easy. ลองเฮ็ดเบิ่งได้ง่ายๆจ้ามื้อนี้หมกหน่อไม้ Easy for do Thai bamboo shoot spicy with pork จากเอิ้นซื้อหยังเอิ้นมัวไปเบิด โอเค And here sticky rice need sticky rice to ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวใส่น้ำกันเด้อ Sticky rice have water to you know need with together ข้าวเบื่อนะเขาเอิ้นข้าวเบื่อ Sticky rice. If you not have sticky rice, you can have sticky rice flour. No problem. No แม่นบ่ใส่ข้าวเหนียวเด้อจ้าถ้าบ่มีข้าวเหนียวก็ แป้งข้าวเหนียวก็ได้ บ่แม่นแป้งมันเด้อบ่แม่นแป้งมันบ่แม่นแป้งข้าวเจ้าเด้อ แป้งข้าวเหนียวจ้า You can have sticky rice flour, no problem. Okay. Need for make together เนี่ย แล้วก็ตำตำตำ ใส่อะไรก็แซ่บหลาย สูตรบ่ตายตัว เฮ็ดเป็นสูตรบ้านเนาะ If you not like pork, you can chicken, okay, no problem. Up to you, fish or pork or everything. กินได้เบิดหมูหมากะไก่ใส่ไปโลด <laughs> ทุกมื้อ Make together with chili and here hot. Okay. Wait. ถ้าใบตองบ่มีใบตองบ่มีก็ใส่กระดาษฟอยล์ใบ paper ใบตองมันแพงอยู่นี่แพงอีหลีค่าโลหนึ่งโลประมาณ500-600 บาทแพงใส่กระดาษก็ได้เพราะเป็นหยัง Very expensive. โอเคแล้วก็นวดเป็นเมกนะห่อเนาะให้เป็นสุบาละจ้าแซ่บๆเนาะหมกหน่อไม้เส้นหมูมาแล้วคุณชายคุณชายเลิกงานมาแล้ว He finished work now. Back now. For about bamboo shoot. You do here before, okay, bamboo shoot. ขุดก่อนเด้อ bamboo shoot. You have to make same here. กระตัก Easy. ขูดก่อนแบบผมนะ
No.
He finish first นะ You have to do same here before, okay. ขูดก่อน How many bamboo shoot you like up to you, okay? Easy. สูตรมั่วๆของคนไกลบ้านโอเค ถูกแต่เป็นฝอยๆเนาะโอเค Water.
And pot แล้วก็น้ำปลาแดก จะหลายเด้อมันสิเข้มเด้น้ำปลาแดกใส่หลายเข้มน้ำยานะประมาณ50กว่าบาทเกือบ60บาท Expensive น้ำยานะ About maybe 50 baht or maybe more 60 baht. Expensive. Fish sauce. ซอสอย่าใส่หลายเด้อเข้มเด้สิบอกให้ Little bit sugar if not like sugar not taste okay up to you บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อน้ำตาลจ้าใส่น้ำนิดนึงแล้วเตสิได้แซ่บๆอู้แล้วเตเปล่งอันจำแปลเส้นใส่หลายแซ่บหลายดินกุดผักชีจ้ะใส่น้ำหอมอันสปริงอันจ้ะสูตรมั่วๆเด้อจ้ะสูตรบ่ตายตัวเฮ็ดไปโลดแต่เปิด แล้วก็คน หลาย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  เป็นตะแซ่บหอมหอมผักชี very good. Not long for do for boy หนึ่ง Good. You are can do everyone easy. เฮ็ดเด้อจ้าเฮ็ดกินเด้อแซ่บๆใส่หมูน้ำแซ่บหมูสามชั้น กระดาษฟอยล์ เป็น เผ็ดฮะ เฮ็ดไว้กินหลายๆ เวลาหิวจะค่อยมาแกะกินเนาะ Easy. ไปอีกแล้ว ว่าแม่เลิกงานแล้วเราไปอีกแล้ว I think he finish work but no he go back work again. พอทักทายสำ เปล่าเพจงานแล้ว แซ่บๆ อีเซ กินบ่เบิดก็เก็บไว้ได้เด้อจ้า I like good bamboo shoot, very good bamboo shoot, lovely. Have four. น้ำยานางหลายแซ่บ Chili. Good. Have to wait maybe 15 minutes or 20 minutes. Wait. Yeah, finish. To wait. And here have to make sticky rice. อบข้าวเหนียว เอา water before, okay, so much water. Okay, good. Sticky rice. You are can do everyone. My friend, good from bamboo shoot, spicy with pork cheese, eat to drink to good lovely bamboo shoot.
Lovely. แซ่บ กดแป๊บเสแซ่บอีหลีแป๊บเส บอนหนึ่งอบเอาข้าวเหนียว แป๊บแป๊บ ใส่อั่ว เฮ็ดใส่อั่วเอง เฮ็ดเอาบ่มีใส่ ก็เลยห่อถุงยางใส่ห่อถุงยางเอาแล้วก็อบเอา พอด กับแกม นี่ขุด ใส่อั่วลองเฮ็ดเบิ่งแซ่บอยู่เด้อ ใส่อั่ว ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าบ่มีใส่ก็ห่อใส่ถุงยางเอาใส่คือกันแล้วก็มาอบ อู้หลับเลย สไปซี่ แซ่บ ใส่อั่วกด ให้ไปหลาย สองห่อ อบไว้ อู้แซ่บแซ่บเผ็ด spicy very spicy Minute pot good Minute pot with together red curry curry very good and make roast อู้ good เลย ใส่อั่วบ่จะไปต้องมีใส่ก็ได้ ห่อใส่ถุงยางเอาได้คือกัน แซ่บ แต่ถลายตาดาน ตาดานอีกแล้ว Sorry but hot แล้วก็กลับ ติดขี้ไรกุด ปอเปล่าขี้ข้านหนึ่ง แซ่บคือกัน วันหมอ ต้องรอ Have to wait. Cheat again. Welcome if you like it spicy. Welcome. Eat with me, my home, my friend. Good. Welcome. Cheat. I can take care you, okay? Everywhere, people, everywhere, friend. Come on. ใส่หัวแซ่บใส่สมุนไพรหลายๆแซ่บไม่เลยกุดเลยเลย spicy good เราด้วย Wait wait here, wait here. Look. Too bad, not finished. Okay. You are welcome. Eat with me everywhere, friend. Eat with me very good spicy bamboo shoot with pork good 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 lovely. Not finished. Yeah. And you can do everywhere, people and friend. You can do okay. Bye. See you tomorrow. Thank you so much. Bye bye จ้าลองเห็ดเปิงเด้อจ้าต้องรอมาท่านสุก Bye. See you tomorrow. Thank you, thank you. Love you everywhere, friend. Bye. ขอบคุณนะคะ See you มื้ออื่น อากาศเริ่มดีช็อต <laughs> Bye.